สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว หลวงปู่อะไรหลวงปู่เวิร์น คุเนสโก บ้าน โอ้โหมาแล้วครับคนหล่อครับ โคตรเท่ มาหันหน้ามา ได้ไหม คนนี้คือถ้าไม่มาเข้าไม่ได้เลยนะ มาแล้ว นะครับ มันแมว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 ตรงมาตรงมาปุ๊บเราก็มาเลี้ยวตรงนี้ครับ ตรงป้ายใหญ่เลย วัดบูรพาโคกเครือ ตรงนี้นะครับป้ายสีเหลืองนะครับ เราก็ขับตรงไป
คุเนสโก
หลวงปู่เวิร์นคุเนสโก
โอ้มี มีหอดล้างอัตโนมัติล้างรถอัตโนมัติ
มันมันจะมีที่จอดตรงข้างหน้า น่าจะเต็มแล้วก็เป็นลานลานหินที่เขาสร้างใหม่ มองหันเขาที่สร้างเจดีย์มองหัน
อธิบายให้ไผฟังดิ
อธิบายให้เธอฟัง
อ๋อ
บ้านโคกเครือนี่นะครับ เราเลี้ยวเข้าไปเลยตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่ครับ ขับไปประมาณสองร้อยเมตร จะมีร้านค้าอยู่ข้างหน้านะร้านหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะจอดกินข้าวได้เปล่าเดินเดินมาเนาะแม่เนาะ
ไกลนะ ที่ข้างหน้า มีร้าน
ดูว่าเขาจะโบกไปไหนนะครับ ดูไปได้ พี่เพิ่งเพิ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้โกรธ
นี่ไงลูกนี่เขาสร้างจะจะสร้างเจดีย์ให้ลูก
สร้าง รถมารถมา จอดตรงร้านไงลูกในร้าน
โอ้โหหลายตัวนี่ไหม ต่อก่อนตรงไหนดีเรา
ใกล้ๆตรงนี้เห็นไหมทุกคนนั่นข้าง
นี่
ข้างแคที่ว่าฝั่ง
นี่ครับ นะอันนั้นคือพระใหญ่นะครับ ชื่อ ชื่อว่าพระใหญ่
ข้างหน้าฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นองค์สีเหลืองใหญ่ๆ ครับตอนนี้ถึงวัดแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว หลวงปู่อะไรหลวงปู่เวิร์น คุเนสโก บ้านโคกเดือ
โคเครือ
เออบ้านเออบ้านโคกเครือ มาถึงแล้วครับนี่ครับมากับแม่ครับมาทำบุญครับ โอเคครับเราไปดูกันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับคนสวย โอ้โหมาแล้วครับคนหล่อครับ โคตรเท่
ไปไหนคะ
ทำบุญ
หลวงปู่อะไรลูก เออ
โอ้จำได้
จำได้
นี่คือหลวงปู่ใหญ่นะครับผม มาถึงแล้ว ครับ แถวนี้นะครับ เดินตรงนู้น
อะไรนะ
สมควรมาตรงนี้แหละพะนะ ไปเดินไปมาถ่ายรูปเลย
อะไรลูกอะไร
มาหาหน้ามา มาหาหน้ามา ครับ หลวงปู่เวิน
เกล็ดพญานาค
ตรงนี้เป็นตรงที่เราจะขอพร โชคลาภมาขอที่นี่เลย มาเลย อร่อยไหม
มาร่วมสร้างมหาเจดีย์ศรีบูรพา ที่นี้มีเจ้าภาพหลัก ไทย
เลมอน เลมอน เลมอน
นะครับบริษัท
ว่า
คนนี้คือถ้าไม่มา ก็ไม่ได้เลยนั้น
ฉะนั้นว่าทุกคนก็หลั่งไหลเพื่อที่จะ
เลมอน เลมอน
มาสักการะ
เลมอน
กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นวันนี้ก็เป็นวันอา มาจากไกลจากบ้านก็หวังที่จะมาร่วมอนุโมทนา
มาแล้วมาแล้ว สาธุ
ร่วมบุญ ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมต่างๆกับพระเดชพระคุณท่าน
เออ หลวงปู่
ดังนั้นก็ขอให้พวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจตาม
เดี๋ยวเขาได้ข้อหัวด้วยเว้ยเลมอนได้ข้อหัวด้วยโอ้ดีจังเลยเว้ย
ที่คณะกรรมการหรือพระโฆษกได้ปรารภไปแล้วก็สาธุ
สาธุก่อนสาธุก่อน สาธุเอามือใส่หัวด้วย
ตำแหน่งโอน
ภิกขุสังฆาสา
ภิกษุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาวโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสัง
อิมานิ พัทมนครับ พัทมน คุณเปิ้ลครับ คุณวิรัตครับ คุณวิรัตคุณพรสวรรค์ ลำดับต่อไปครับ ปฏิมา
ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะครับผมจะมาขอพรนะครับ นี่นะครับดูนะครับผม สวยมากครับ ไปเลยครับ
สองหกสาม
มันขึ้นไปเลย
หกแปดหกเก้าเจ็ด
นี่ไง ไปเลย มาเลย เย่โอ้โหดูดิลูก ไม่ได้มาได้ไงพุทธชินราชเหรอ อืมแม่มานะครับ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งก่อนนั่งลงก่อนนั่งก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงกราบก่อนสามครั้งเร็ว นั่งลงนั่งลง กราบหนึ่ง เร็ว มันแมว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 นั่งกับแม่เลย ไปไหนรอพ่อด้วย ฝนตกนะ
คนที่จะถวายสิ่งของจัตุปัจจัยเข้ามาตรงที่ผมยืนนะครับมาเลยครับถวาย